โอ้ ก่อนโอ้ยอย่างนี้ต้องมีต้องลำดอกโอ้ยหวานเจี๊ยบ ฉันละชอบจริงๆเลยฉันรอวันนี้ฉันแข็งอยู่ โอ้ว่าไงพี่หมี โอ้ โห มีอารมณ์เหลือเกินกับแม่สาวอย่างนี้หัว มาอีกแล้วเจอแม่สาวโอ้ ดูด ดูด มาเลยเอนโซโอ้ ไม่ไหวแล้วโอ้ก่อนเห็นก่อนว่าเห็นก่อนไหมจ๊ะโอ้ลำดอกตึงๆโอ้เห็นก่อนไหมจ๊ะโอ้เห็นก่อนไหมโอ้ ก่อน อ๋อ อยากไปอยู่กับก่อน ดูมันเลยดูมันเลยพ่อหนุ่มดูมันเลยพ่อหนุ่ม ลำดอกตึงๆลำดอกตึงๆ ผมไม่ไหวแล้วเฮีย ก่อนกูตายโอ้ยก่อนมึงทำอย่างนี้กับก่อนกูได้ยังไงตัดการมาโอ้ผู้หญิงโอ้ ก่อน ว่าไง จะลำโอ้เรียบร้อยเดี๋ยวไอ้เหี้ยตายโง่ๆอย่างนี้ เอ้าว่าไงแล้ว ไล่ลำต่อเนื่องจะปะปะ ก่อน ก่อน โอ้ฉันจะฟันนะโอ้ฉันจะรุมมันนี่ โอ้กดดักปั๊บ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 โอ้ โอ้ โอ้เห็นก่อนแล้ว ก่อน เอาก่อนก่อนโดนคีบข้าก่อนโอ้อย่าตู่ตาโอ้ก่อนโอ้ โอ้ มาเลยเมื่อการที่ก่อนโดนคีบฆ่าตายแก้แค้นพลิกเกมแบบแก้แค้นลำดาบแบบตึงๆลำดาบแบบโชว์เข้าไปยาวโอ้ยยัดขี้ โอ้ก่อน โอ้ชนะโอ้ก่อน โอ้ก่อนโอ้ โอ้ก่อน